มาดูข้อต่อไปครับ ข้อนี้บอกว่า จากกราฟวัตถุเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงด้วยความเร่ง A ณ เวลา t ใดๆ ดังกราฟ จงหาว่าวัตถุจะมีความเร็วเท่าใดที่เวลาวินาทีที่ ยี่สิบ กราฟก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็คือเขาให้กราฟระหว่างความเร่งกับเวลามา โอเค จะเห็นได้ว่ากราฟระหว่างความเร่งกับเวลาเนี่ย พื้นที่ใต้กราฟ ก็คือเดลต้า V พิสูจน์ครับ พื้นพื้นที่ใต้กราฟ เอ ที เนี่ย จากสูตร V เท่ากับ U บวก เอ ที A คูณ T พื้นที่ใต้กราฟก็คือเอา A เอาค่า A มาคูณกับค่า T ถูกป่ะครับ ก็คือย้าย U ไปอะครับ ก็ V ลบ U เท่ากับ เอ ที V ลบ U ก็เท่ากับเดลต้า V โอเคนะ ก็สรุปได้ว่าพื้นที่ใต้กราฟ เอ ที เท่ากับเดลต้า V อ่า เดี๋ยวพี่จะทวนให้นิดนึง กราฟในวิชาฟิสิกส์มี ในเรื่องการการเคลื่อนที่จะมีอยู่ สาม กราฟใหญ่ๆ คือ หนึ่ง เอส ที สอง วี ที สาม เอ ที กราฟ เอส ที บอกอะไรเราครับ อ่า ทุก เดี๋ยวพี่อธิบายก่อน เอส ที วี ที และ เอ ที เนี่ย ทั้งสามกราฟเนี่ยแปลงไปแปลงมาได้ โดยตัวเชื่อมของมันเนี่ยครับ คือกราฟ วี ที เพราะ วี ที เป็นตัวตรงกลาง โอเคนะ เอส ที บอกอะไรเรา ที่ต้องใช้นะ เอส ที ความชัน คือ V วี ที ครับ ความชัน คือ A และพื้นที่ใต้กราฟ คือการกระจัด ส่วน เอ ที เนี่ย พื้นที่ใต้กราฟ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของความเร็ว คือเดลต้า V เท่ากับ V ลบ U นั่นเอง อ่า น้องต้องจำ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าความชันของ วี ที เนี่ยแปลงไป A ได้ ส่วนพื้นพื้นที่ใต้กราฟของ วี ที เนี่ยก็แปลงไป S ได้ ดังนั้นเนี่ยเราจึงเอา วี ที เป็นตัวหลัก เพราะ วี ที เนี่ยแปลงเป็น S แปลงเป็น A ก็ได้ อ่ะ มาดูกลับมาดูที่ข้อนี้ ข้อนี้ให้กราฟ เอ ที มาแล้วหา V ที่เวลาสิ้นสุดการเคลื่อนที่ก็คือที่เวลา t เท่ากับ ยี่สิบ ใช่ป่ะ อ่ะ ก็มาดูต่อเลยครับ จากการที่พื้นที่ ใต้กราฟ เอ ที เนี่ยคือ เดลต้า V หรือเท่ากับ V ลบ U เนี่ย ก็มาดูกันครับ พื้นที่ใต้กราฟเป็นเท่าไหร่ อ่ะ ก้อนนี้พี่ให้เป็น เอส หนึ่ง ก้อนนี้พี่ให้เป็น เอส สอง มาดู เอส หนึ่ง ครับ เอส หนึ่ง ก็เท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยม เอ้ย พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ห้าคูณสาม ใช่ป่ะ เพราะตรงนี้เป็นห้า ตรงนี้เป็นสาม ก็เป็นสิบห้า สิบห้า นั่นเอง อ่ะ มาดู เอส สอง ครับ เอส สอง พื้นที่เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น ยี่สิบลบห้า ใช่ป่ะครับ ระยะเนี่ย ตรงนี้กินไปห้าแล้วอะ ตรงนี้ก็เหลือสิบห้า ถูกป่ะครับ เพราะยี่สิบลบห้าได้สิบห้า สิบห้าคูณอะไรครับ สิบห้าคูณลบสอง ก็เป็น ก็เป็นลบสามสิบ นั่นเอง โอเค จะเห็นได้ว่า เอส สอง มากกว่า เอส หนึ่ง แสดงว่ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเป็นลบใช่ป่ะครับ แสดงว่าวัตถุเนี่ย เคลื่อนที่ เป็นไง ช้าลง เพราะมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเป็นลบ อ่ะ ก็พื้นที่ใต้กราฟครับ ก็คือ สิบห้า บวกด้วยลบสามสิบ เท่ากับ v ลบ u ถูกป่ะครับ อ่ะ แต่ว่า v คืออะไรครับ v คือ อ่า สไลด์ไปไหน อ่า เขาไม่ได้บอกครับว่า v เป็นเท่าไหร่ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้จะ จะทำไม่ได้ ดังนั้นเดี๋ยวพี่เติม v ไป พี่ให้ v เนี่ยเป็น ให้ความเร็วเริ่มต้น เป็น สิบ เป็น เจ็ด เมตร per sec แล้วกัน อาจจงหาความเร็วที่เวลา ยี่สิบ วิ วินาที เนี่ย เราก็แทนค่าไปครับ u อะครับ ก็ต้องเป็น เจ็ด ถูกป่ะครับ ใช่ป่ะ อ่ะ สิบห้า บวกลบสามสิบ ก็เป็นลบสิบห้า ย้าย เจ็ด ไปครับ v ก็จะเป็นลบแปด แสดงว่า v เนี่ยเคลื่อนที่กลับทิศ ก็คือถ้าความเร็วเริ่มต้นเป็นอย่างนี้ทิศนี้ ความเร็วปลายก็ต้องเป็นทิศนี้ เวกเตอร์ ตรงนี้เป็น แปด เมตร per sec ตรงนี้เป็น เจ็ด เมตร per sec ก็เป็นคำตอบ โอเค โอเคครับ ข้อเนี้ยโจทย์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พี่อาจจะโจทย์มาไม่ครบ เพราะว่าถ้ามาทำได้เนี่ยต้องต้องบอกความเร็วต้นด้วย หรือไม่ก็ต้องบอกว่ามันหยุดนิ่งไหม อ่า ตรงเนี้ยพี่เขาเติมไปให้ว่าความเร็วต้นเป็นเจ็ด ก็ทำได้แล้ว โอเคนะ ก็คือสรุป concept ก็คือ พื้นที่ใต้กราฟ ของ เอ ที เป็น เป็น delta V คือ การเปลี่ยนแปลงของ อ่า พี่สมมุติตัวแปรงงอ่ะ เอส หนึ่ง เนี่ย พี่ควรจะสมมุติเป็น เอ หนึ่ง อ่ะน้อง แต่พี่จิตจากข้อที่แล้ว เอ หนึ่ง กับ เอ สอง น้อง อ่า เปลี่ยนทั้งหมดเลยก็ได้ เพราะว่า A มันย่อมาจาก area S มันย่อมาจากไอ ระยะทางอ่ะ เดี๋ยวน้องจะงง พี่เปลี่ยนเป็น A ดี A ดี A ดีกว่าเนอะอ่า ก็ตอบ V เป็นลบแปดเมตร per sec ก็ แสดงว่าเคลื่อนที่กลับทิศเคลื่อนที่ช้าลง เพราะว่าจะเห็นได้ว่าพื้นที่ ความหน่วงเนี่ยมากกว่าพื้นที่ความเร่ง ดังนั้นเนี่ย จะพบว่าวัตถุเคลื่อนที่ช้าลง จนมีความเร่งเป็น เอ้ย จนมีความเร็วเป็น แปด เมตร per sec นั่นเอง เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกันเลยครับ